วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือว่าเจ้าแมงป่องของเรานะคะ ราศีพิจิกนั้นเป็นราศีธาตุน้ำค่ะ ความที่เขาเป็นราศีธาตุน้ำจึงเป็นคนที่ไปได้ทุกที่นะคะ อยู่ได้ทุกที่ค่ะ เรื่องหน้าที่การงานของเขาเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยงเท่าไหร่หรอกค่ะ เขาสามารถที่จะทำได้ทั้งงานหนักงานเบางานที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ย คนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยก็ทำได้อย่างสุดความสามารถแล้วก็เก่งด้วยนะคะ คนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เป็นคนอ่านใจคนเก่งนะ เวลาเขาอยู่กับใครก็ตามเนี่ยเขาเป็นคนที่ศึกษารายละเอียดความรู้สึกของคนคนนั้น เขาไม่ได้มองแค่การกระทำอย่างเดียวนะ เขาดูลึกถึงนิสัยใจคอของคู่สนทนา หรือคนที่เขาคบหาสมาคมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ละเอียดในเรื่องของความรู้สึกอย่างมากถึงมากที่สุดนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าใครก็ตามมีเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดเกิดในราศีพิจิกเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะเขาอาจจะไม่ได้ตอบโต้คุณในทันทีนะแต่บอกไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนะคะหรือการกระทำทุกๆอย่างที่คุณทำให้คนเกิดราศีพิจิกเจ็บแค้นเคืองใจเนี่ยเขาจำฝังใจนะ ไม่ใช่จำฝังใจอย่างเดียวนะเป็นแค้นฝังหุ่นด้วยนะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีโอกาสเขาเอาคืนค่ะ คนเกิดราศีพิจิกไม่ทำใครก่อนค่ะ เขาก็อยู่ของเขาอะเฉยๆสบายๆเขามีระยะห่างกับทุกคนนะคะแต่อย่างที่บอกอะเขาเป็นคนไม่ทำใครก่อน นะคะแต่เขาก็ไม่ชอบให้ใครมาทำเขาก่อนเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามมีคนมาทำเขาก่อนเนี่ยเขาก็สู้จนตายเลยนะแม้ว่าการต่อสู้ของเขาเขาจะสู้คนเดียวเขาไม่กลัวค่ะนะคะสู้คนเดียวเขาก็พร้อมจะสู้นะคะและถ้าสู้ไม่ได้เขาก็พร้อมที่จะตายคาสนามรบนี่คือความมุ่งมั่นของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะเป็นคนดูผงผางนะคะเวลาชอบไม่ชอบอะไรเนี่ยเขาชัดเจนค่ะ เราจึงอาจจะมองว่าเขาเป็นคนผงผางเป็นคนก้าวร้าวซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความลับอยู่ในใจตลอดเวลาเลยนะ คนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนลึกลับเป็นคนเดาใจยากซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามมีคนใกล้ชิดเกิดในราศีพิจิกเนี่ยคุณต้อง ใส่ใจความเป็นตัวตนของเขาหน่อยหนึ่งนะคะ คุณอาจจะต้องให้เวลาเขาในการที่จะพิสูจน์ตัวคุณให้เขาหายระแวงนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะเขาเปิดใจรับคุณขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ